เป็นแต่อับอาย เปลี่ยนสูตรเบิ่ง
หอม
ครับผม สวัสดีครับ โอ้ย รอบแรกของผมเลย หาตัวเดียวพี่น้อง ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ วันนี้น้าบูนสิมาเฮ็ดไก่นึ่งพี่น้อง <laughs> ตำเครื่องตำหยังเรียบร้อยแล้ว ตอนแรกว่าสิอบเลยพี่น้อง กะปิดแต่บ่อยากสะอาดปานใด ตำเครื่องตำหยังใส่ ตำขมิ้นใส่พร้อมไหมพี่น้อง ใส่เหลือง โอ้ เหลือง หอมเป็นตาแซ่บเลย
หมูหล่นเนาะ ใส่พัน
หวดเราก็เตรียมไว้แล้วพี่น้อง นี่ผักหอมตีใส่จักหน่อยพี่น้อง ควันเนาะ นี่ นี่ จังหอมพี่น้อง ใส่เข้าไปละ
หลายรสผักหอมปี
ใส่หลายเลยเนาะ
หมากมันนี่ก็หอมกับต้นมันเลย ดอกมัน
ยังใส่หลายตัวเองหอม น้าบูนว่า
เอาความหอมมัน
ความหอมมัน บ่ต้องซอยแล้วเนาะ บ่ใส่ ใส่ทีแล้วนะ
กินไข่ กินไก่พุ่นละ
<laughs> ไม่ได้กินเนี่ยนี่ลงดิ นี่ก็สิใส่ฟืนพี่น้อง ดังฟืนเดา เสียดาย ตอนแรกก็ว่าสิอบกะปิดเลยพี่น้อง
มันปิดแล้วว่าท่า
<laughs> กะปิดเขาขี้เมียงโพด
มันเขาขี้เมียง มัน
เป็นสีบ่ นั่นแหละมันขิว มันสิขิว
มันสิขิว
อันนี้ล่ะของธรรมชาติเฮานี่ล่ะพี่น้อง
บ่แซ่บ
อบก็กินดูแน่เลยล่ะ
นึ่งนะ
มานึ่งแน่บัดนี้ เป็นเมนูนึ่ง เนาะ มื้อนี้ก็สิเฮ็ดคลิปสั้นๆ นะ โดนมื้อนี้
เอาละ
แต่ว่าเอาถ้วยใส่ตารางไว้นำเด้อพี่น้องนะ เพื่อ
เอาน้ำมัน
น้ำนัวมันจะลงไปข้างล่าง ถ้วยกะแป้งหน่อย ถ้วยกะไก่หน่อยเฮาเนี่ยพี่น้อง อ๋อ
ปิดได้บ่
ปิดได้บ่ล่ะ เห็นผุดบ่ เอาละ
พอดีเลย
ปิดสนิทเลย อ่ะ
หมอกข้างใน
ทางไว้ไปนะ กะว่าจักชั่วโมงหนึ่งได้บ่
บ่ถึง
บ่ถึงบ่ <laughs> แต่ว่ามันบ่แม่นไก่บ้านดอกพี่น้อง เป็นไก่พันธุ์ อ่ะ
เป็นไก่บ้านเขียว
จักครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงจั่งมาเปิดเบิ่งอีกพี่น้อง บรรยากาศฟ้าเริ่มครึ้มแล้วพี่น้อง คือจั่งฝนสิตกนี่แหละมื้อนี้ โอ้ จักครึ่งชั่วโมงจั่งมาเปิดเบิ่งนำกัน อ่ะ ครับ น้าบุญว่าเปิดเบิ่งก่อน <laughs> เป็นไง
โอ้ ฮ้อน คือกันนะ ข้างในเนาะ น้ำเป็นตัวมะกอกว่ะ
เป็นตาอับอาย <laughs> เป็นตาอับอาย <laughs> พี่น้องบ่
โอ้ย บ่อับอายดอก
โอ้ สุกอยู่บ่ สุก โอ้ แน่นอน แน่นอน นี่กำลังเปิดเทื่อแรกเด้อพี่น้อง ก็เลยเอาทัพพียังเบิ่งก่อน อ่ะ ได้การแล้ว วันนี้ได้ที่แล้ว มา
อ๋อ พอแล้ว โอ้ น้ำลงหมด
น้ำมันลงใต้ก้นหม้อนึ่งเบิดนะ น้ำมันล้นพี่น้อง นะ โอ้ เปลี่ยนสูตรเบิ่ง
หอม เดี๋ยวเอาน้ำใส่หม้อนึ่งมาใส่ก็ได้ เพราะน้ำกิน น้ำใส่แก้วหน่อย
แจ่วก็ตำเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เอ๊ะ ฟ้าเป็นฝนแล้วพี่น้อง จักสิจบคลิปบ่จบคลิปมื้อนี้ ฟ้ามืดมาหมดแล้วครับ อ่ะ ใกล้สิได้อัปเดตลงน้ำแล้วล่ะครับ มา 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 เข้ามาบัดนี้
เปิด เอิ้นเข้ามา กินบ่
อ่ะ ซิมเบิ่งดูมันแซ่บบ่
อ่ะ ซิมดู
เรียกเอาตอนแจ่มๆ เลย
นี่ว่าตอนแจ่ม
<laughs> หาน้องมันเถอะ มันถึงพริกถึงเกลือบ่
แซ่บพี่น้อง แซ่บ
โอ้ย มา มา บัดนี้นะ เอ้า ผู้เมียซิมไปแล้ว บัดนี้ผู้ผัวซิมเบิ่งดู เอา
ซิมลองเด้อเด้อครับ
หัวแบบมีเลสไนเด้อพี่น้อง <laughs> มียิ้ม มีความลับในใจ คำใหญ่เอ่งเป่ง ปื้ย นี่อ่ะ
บ่ขาดตอน
สุดยอดอีหลีพี่น้อง ทีมงานเฮานี่ สุดยอด สุดยอดเด้อ
ผู้สาวบ่ซิมเด้
ฮะ
อ๋อ ซิมดู โอ้ย แล้วสิว่าตัวกันอีก คนเป็นไข้นำกัน
กินไข่นำกันพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ฮ้อน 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 จิ้มจักหน่อยก่อน
มันบ่คือไก่เมี่ยงเนาะ ไก่พันธุ์เนี่ยเนาะ นุ่ม มันเนื้อนุ่มเนาะ
โอ้ ฝีมือพ่อใหญ่บุญยังคือเก่าพี่น้อง แซ่บสุดยอดจังซี่เลย อ่ะ แซ่บๆ นำกันพี่น้องบัดนี้
ปิดครับ เออ
โอ้ พี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่ เนาะ มีบุญนำผู้เดียวแล้วบัดนี้ <laughs> ของแซ่บ
ของแซ่บ
กินบ่กี่คนหนึ่งพี่น้องนะ ไก่เป็นโตนะ ก็พอซื้ออยู่แบบว่า ไอ้เพี้ยนเนาะ ว่าซื้อมาตัวละ 50 บาทหนึ่งพี่น้อง พอซื้อตายว่านะ ฮะ
แซ่บอยู่ มันนุ่มเลย
โอ้ย ขอโทษขออภัยพี่น้องหลาย ช่วงนี้เป็นหวัดเป็นไอ <laughs> อาการบ่ค่อยดีเลย เนาะ
แดดฮ้อนเนาะ
เนาะ แดดก็ฮ้อน อากาศเอาครับพี่น้อง มันฝนก็สิตกแล้ว ฝนไล่ก้นมาแล้ว เอา ย่านบ่จบคลิปพี่น้อง <laughs> อ่ะ
อิ่ม
ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมช่องชีวิตไทบ้านหาอยากหากินเนาะ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ